ได้
ทำไมกล้องฉันมันสีเป็นอย่างนี้วะ
แล้วมันแต่งหน้าไงวะ
TikTok มันแต่ง beauty ได้แต่
ฉันไม่ได้แต่ง
YouTube มันแต่ง beauty ไม่ได้
แล้วมันจัด
ไม่ฉันไม่ใส่ฟิลฉันไม่ใส่ฟิลเตอร์ฉันแต่งหน้าเอา
นี่
มันจัดอันนี้ยังไง
ทำไมฉันแบบมันแบบดู sepia มากเลยวะ
มันจัดหน้าไลฟ์ยังไงนะ
สีแม่งสีแบบ ฉัน
ฮะ
กำลัง
จัดหน้าไลฟ์อ่ะ
หน้าไลฟ์แบบไหน
ฟิล
พี่เคยไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะการ donate อะไรพวกนี้ไหมเออมันจะมีอยู่อะ
อ๋อไอ้ที่มันมีแบบว่าเป็นช่องช่องอะไรนั่นเหรอ
เออนั่นแหละ
ไอ้ทำไม่เป็นว่ะเดี๋ยวฉันก็ค่อยดูไปฉันทำได้แค่นี้แหละสติปัญญาฉันมีเท่านี้ตอนนี้น่ะ
เหมือนกันนะ
เกิดปัญหา
แต่พร้อม จะพร้อมจะไปกันหรือยัง
ปัญญาก็มีแค่นี้ ผ่านฝนแดด 18 ปีโอ้ฉันจะกดแล้วจ้ารอเดี๋ยวจ้าเร็วจ้า
เหลือครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะจะไปกันหรือยัง เร็วๆจ้าฉันอยากจะดาวน์รถใจจะขาดแล้วเนี่ย
คือทางแยกอันตราย อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี ใครใครเขามองไม่ดี
โอ้กดเร็วๆกดเร็วๆกดเร็ว
อ้าวฉันยังไม่กดเจนอีกเหรอ
ๆไปเลยพี่กระเทย
เจนค่ะ พี่ก็เคยบอกฉันอย่า ร้องไห้
ส้มมีชุดไอ้นั่นไอ้ซานต้าของตัวไหนมั้งปะ
ไม่มีเลย
<coughs> ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
เธอจะทำอะไรมาโดยคริสต์มาสมานานแล้วนะเธอไม่ควรจะแบบเล่นคอนเทนต์ Jingle Bell Rock แล้วนะรู้ป่ะ
เฮ้ย
มัน
เลยมาก็ไม่เป็นไรหรอก จะไปรอปีหน้ามันก็เดี๋ยวฉันลืมมันอ่ะ
All I want for Christmas is you Ooh, baby
ใครมีชุดอีกอันหนึ่งวะหรือว่าฉันไปเชิญเหล่าซือมาดีวะ
เธอเออ
เธอพร้อมจะเล่นกับเหล่าซือหรือยัง
<laughs> ก็ได้ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเหล่าซืออยู่แล้ว
เหล่าซือ บวช เหล่าซือศึกหรือยังเราซือเล่นอยู่หรือเปล่าวะ
เขาเล่นเกม Roblox ก็ดิเห็นยัง เล่นไรกินไรอยู่เลย
โรบอกคืออะไรเหรอ
เกมที่เด็กน้อยเขาเล่นกันมีหลายเกมในหนึ่งเกม
โอ้ยฉันไม่รู้จักฉันแก่ละ
มีความสนุกสเปคก็ต่ำ เล่นได้ง่าย
เนาะ ถอดสมองเล่นได้ใช่ไหม
ๆเป็นที่นิยมในหมู่เด็กอายุ10 ปีขึ้นไป I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the reason.
ชิบหายแล้วลืมเลือกตัว เอาดอนมาให้อีก โอ้ย
ดองดองดอนนะ
อะไรนะ
ดอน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 ดองดอน
อะไรนะ
พี่ดอนไม่ดีตรงไหน
อ่านแต่ทุกอย่าง กิมอีกแล้วอ่ะ
เออ กิมมี่กิมมี่หมู กิมมี่หม
กินไหมู กินไหมกินไหมกินไหม
กิมมากิมมาหมอ มันแว้นแว้นอยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ด้านบนชั้น3
อยู่นี่โอ้ยอยู่ฉันนี่อ้าวเช็ด
โอ้ไม่นะ
จะฉันจำไม่ไหว
ไอชา อยู่นั่นกูหนีก่อนล่ะ กิมมากิมไม่หมอ
พี่ลงแข่งด้วยเหรอพี่แต้มบุญ
นี่จ้ามันมาแล้วจ้ามันมาแล้วมันมาแล้วนี่
อย่ารากมันลงมานะฉันจะ
พี่แต้มบุญ
วิ่ง
ปัก
พี่แต้มบุญ พี่แต้มบุญ
วิ่งติดวิ่งติดทิปจะได้ไหม
โอ้เธอลากมันลงมาเหรอไอชาไอชาลากมันลงมาเหรอ
เราเรา
เอามันไป
พี่แต้มบุญ ฮัลโหลได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยินได้ยินแต่พี่เขากำลังกรีดกราดอยู่เพราะว่าโดนไล่ ใครวะมันถือไม้ <laughs> โอ้
โอ้ยคุณลูก
กูสวดล่ะ
จะโดนตะปู
ไอ้ฉันไม่อยากสวดฉันกลัว โอ้โหใครมันพาภัยมาวะเนี่ย
วันไหนจะหลุดจากกูรู
ไอ้ ไอ้ โอ้ my god ทำไมเขาถึงเล็งฉันล่ะฮะ
น้ำวิ่งเยอะดีจังเลย
หลุดแล้วนะ
อะไรไอ้กระต่ายอะไร เอาทู่เอาตะปูไปปักสิกระต่ายเขาล็อกเป้าฉันน่ะ มาสิฉันจะต่อยมัน
จะสวยไงกรีดดัง
นี่ไงไอ้กระต่ายกูไปแล้วช่วยกูด้วย นี่เลยกูต่อย เฮ้ยกูต่อย กูด้วยเฮ้ยกูด้วย
งั้นมันจะถ่ายไม่โดนฉัน
ยายอยู่ชั้นสาม
โอ้ใช่ยาอยู่ชั้น3แต่ฉันอยู่ชั้นล่างฉันจะวิ่งไปไงถึงยาดิ
มาเดี๋ยวหนูบล็อก
ช่วยฉันด้วยโอ้ยยาชั้นล่างก็มีนี่ว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
วนมาวนมาได้ไหมวนมาได้
ชีวิตสร้างยูโอเค
ไม่กูไม่ <laughs> โทษดิฉันไม่โอเคค่ะพี่ฉันโดด อะไรวะเนี่ยแย่มาก
You not okay?
I'm not okay ฉันยังแหกปากเหมือนเดิมอ่ะน้าฉันต้องตกใจแน่เลยน้าฉันมานอนด้วยนะ
<laughs>
เอ้า เออตวัดไม้โอ้โห <laughs> นะดอน
หนูเอาติมมาเราเล่นยากอ่ะ
อุ๊ยตายสองแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันเกิดเองก็ได้มียาเยอะ โอ้ไอชาเขาชุบฉัน ชุบในกรุณารักษาความสะอาดส้วมล่าง โอ้หนวดอุบาทมาก <laughs> กูปะเอ้ยเขาชุบใช่เขาชุบนาดอนนี่ว่าฉันยังไม่เกิด เอาสตันคู่ <laughs> กูฮามาก
โอ้เฮีย ยิบตู้ชุบฉันไม่รอด
เอา เอาไอชาเว้ย อย่าเฝ้าฉันเลยฉันเกิดเองได้อย่าเฝ้าฉันเลย ยาอยู่ข้างบนนี่ไอชาหลุดแล้วไอชาน่าจะชุบฉัน
ขอยาหน่อย
ได้ยา ยากับยาอยู่นี่ จะไปก่อนนะ
All I want for Christmas
ไปแล้วฉันไปแล้ว
is you. โอ้โหอะไรเนี่ย Oh my god มีใครสนใจเป็นปักตะปูไหม ไฟมากมายกำลังส่องสว่างไปทั่วฉันนอนเว้าวเว้าว
สัจจะสัพเพทวปิจาจวะอลวกาทโยปิ
สวดละกู
คัคคังตลัปปตังทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณ
กินยาซะเจสซี่ยานั่นน่ะ
วุธังยามานัสสา มยวุธังหิเมทิสวาสัพเพยักขาป
Thank you.
กรีดมีคนกรีดแล้ววิ่งมาทางนี้
ลายันติ
เออตีมัน โอ้ยมาดักกูได้ไงเนี่ยโอ้โห อะไรวะ ไม่เห็น ดีนะมันไม่เห็นฉัน ปวดหู ผมแกะกล่องเพิ่มแล้วกัน <laughs> น้องถึงกับกรีด
ยังไม่ตายใช่ไหมส้มเธอยังไม่ตายใช่ไหมจ๊ะ
ฉันจะไปปักพิธีข้างบนนะ
ฉันกำลังถามว่าอยู่ดีหรือเปล่า
เอาคือคนแบ่งเรา
ฉันอยู่นี่นะจ๊ะฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่โย่
โอ้ โย่แล้วนี่คือเสียงของเด็กวาด
My friend
แข็งแรงเหมือน อีกพิธีหนึ่งอยู่ไหนอะรู้ไหม คุณรู้ไหม
อุ้ยกูอีกแล้วเหรือ อ้าวไม่ถึงอ่ะ
อยู่นี่เอง โอ้ไม่นะล็อกแท่นเหรอ
พี่กระเทยตายแล้วนะพี่กระเทย พี่กระเทยตายหาแล้ว
พี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ โอ้ยายอยู่บน
มาแจกดาวกันเลยนะวันนี้
ไม่เสียหรอก
ฉันว่าถ้าเกิดนางชาลอตเข้าฉันว่าโหดกว่านี้นะ
ชาลอตหลินหลิน
หืม
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ได้ข่าวมาว่าเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยว อ้าย
<coughs>
มันไม่เห็นฉันฉันไปเอาพี่กระเทยดีกว่า อ๋อมันเฝ้าพี่กระเทยเหรอน่ะ
Yes
เอ้าใครเอาพี่กระเทยไปอ่ะไม่มี
ไม่มีนะ
เราจะใช้ลิฟต์ทำไม
ไอชาโดน ไล่ไหมไม่ไม่ฉันว่ามันกำลังมาหาเธอนะ
อ้าว
นั่นไงกูผีจัง
อ้าวอ้าวอย่ามายุ่งฉันเอาพี่กระเทยไป เอาพี่กระเทยไปเลย อะไรฉันแค่หยิบพี่กระเทยเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเกิดเอง
ฉันจะเล่นทำไมเนี่ย <laughs> ฉันงงมาก เธอเกลียดเองได้สินะโอ้น้ำตาไหลว่ะ
เธอว่านางไอซ่ามันจะมีปัญญาช่วยฉัน
ฉันมาเล่นโง่ๆให้เขาดูอีก ฮะ
เธอว่านางไอซ่ามันจะมีปัญญาช่วยฉันไหมเห็นไหมมันยืนเฝ้ากันเลยนะฉันว่าคงไม่ไหวหรอก
ไม่อะเธอเกิดเองเถอะ
บอกเฮ้ยเฮ้ยบอกเอาแมวไปเก็บเลย เนี่ยยืนอยู่ชั้นสองแล้วเอาแมวหยิบไปเลย
เอาประคำไปต่อยเนี่ย
เหมือนมันไม่เห็นเนาะ
นั่นประคำไงไอชาประคำ ไม่เห็นเลย
จริงๆมันเดินเฉยๆมันก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
เออนั่นแหละสวยทุบเลย เออ มากันละ
มันมีตัวรับไหม
โอ้ไม่มีตัวรับก็แหกปากซะขนาดนี้
ทิ้งฉันไว้ตรงนี้แล้ว
ประตูเปิดแล้ว เดินฉีดยาเลย
ฉีดยาโดยแอคชั่นฉีดยา
ยาเลยไอชา ริบริบมีเออฉีดยาเลย โอ้มีห้ามฮิว
มันเตรียมยิงอยู่แล้วนะ
กินน้ำวิ่งเลยไอชากินน้ำวิ่งเลย หนีไปหนีไปเลยไอชาหนีไปเลย <laughs>
โอ้ดูแล้วดูแล้วชะตาไม่น่ารอดว่ะ
นั่นไงใครบอกว่าไม่รอด
ไอ้รอดรอดเฉย
เออ
โอ้ยเกือบได้ฮะ
โคตรเก่ง
ภารกิจจักรวาลจริงๆเลย
ทำได้ไงเนี่ย ทำไมจะดวงดีขนาดนี้
เอ้า ดาวน์รถกันไปรัวๆนะครับวันนี้
โอ้ไม่ลดเพราะว่าไม่มีดาวแล้ว
เออ
โอ้
โอ้โหมีแถมอีก
รำคาญเสียงแบบบึ้มอะ บึ้มบึ้มคือเรือ
ข้างบ้านจะด่าฉันเนี่ยดีนะเนี่ยวันตรุษจีนเนี่ยเดี๋ยวนะพรุ่งนี้เขาใส่เสื้อใหม่กันใช่ไหม
อาโชตาโช ปุโยหลาย
พรุ่งนี้เขาใส่เสื้อใหม่กันใช่หรือไม่
เสื้อใหม่ไม่รู้
เออแรงดาว
แรงดาว
เออยังไม่ดาว ดาวฉันหายแล้ว
ไปจ้าหมวดจัดอันดับ เจอแต่อีกริม
ไปเลยไปเลย
ลมเสียนะ
เขามาไต่แรงอ่ะเธอก็เข้าใจเขาหน่อยสิ
ฉันก็พยายามจะทำความเข้าใจนะแต่ว่า
ผู้เล่นใหม่เข้าเกมมาแล้วเลือกเล่นตัวไหนดี ชวนนิวอนช่วยกันเลือกหน่อยค่ะ
สตีเฟนสตีเวน เจนค่ะ เจนค่ะ นี่ฉันกากที่สุด
ฉันไม่โกรธครับ
ฉันเล่นยูริดีกว่า
ที่กระเทย
ฉันเล่นยูริดีกว่า
หรือฉันเอา ฉันว่าฉันเอาอีปิงไปดีกว่า
เออเธอจะเอาเจนไปก็ได้นะฉันจะเล่นไอยูริ
ฮะจะเล่นอีปิงเหรอ
ฉันเล่นยูริฉันไม่เล่นเจนละ
ทำไมล่ะ
เหมี่ยว
<laughs>
เธอเป็นเจนไป ฉันจะแต่งไทยเป็นเพื่อน
ไม่ ถ้าเกิด อ่าเดี๋ยวนะ เจนางยูริอ่ะ เอ้ยไม่ใช่อีปิงอ่ะมาเล่นแทนเจนได้อยู่
ฮัลโหล
เพราะมันถือน้ำได้สองป๋องยังไงมันถึง stamina ไม่พอแต่มันก็เติมได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ปิงสองป่อง
ฟาร์มของได้ด้วย
โอ้ยเมื่อยตูดหน่อย
ฉันสับของไม่เก่ง ฉันเก็บของไม่เก่งเฉย ชาวนิวรณ์ช่วยเลือกหน่อยค่ะ อย่าได้บอกฉันอย่าร้องไห้
<laughs> อย่าร้อง
อย่าร้อง ดาเมดาเน ดาเมโย
โอ้เพลงแปลก
ทางข้างล่างอยู่มันอะน่าจะไอ้กิมมาแหละ
เจอตะปูสองอัน เจอฉันนี่แหละ มันโจฉัน อีหอยโดนมันตีฉันโอ้ย โอ้ยเจ็ด
เปลวเป
ไอ้อืมแม่งยิงตะปูสองดอก
ไม่นะเจน โอ้ไม่นะเจนโอ้
โอ้มันยิงตะปูสองดอกเลยอ่ะ
บอกแล้วตัวนี้โกงมาก
โอ้ยโกงไป
โกงเกินอ้าวแท่นอยู่นี่นี่หว่า
ไม่ได้วิ่งไปไหนเลย
ชึกฉักชึกฉัก
ทำไมตอนฉันเล่นไม่ได้แบบนี้บ้างวะ <laughs> เล่นเกมเนี่ย วิ่งไล่อย่างเดียวเลยเนี่ย
มันต้องเอา relic มาด้วยอ่ะ
ใช่แต่ลิลิกฉันเอาไอ้ตะปูไปฉันก็ยังใช้ไม่เป็นเลย
กด Q เออ Q Shift R แค่นั้นแหละ กดตัว R ไม่สิ กด Shift แล้วก็ R เลย
มันไล่ใครอยู่ไม่ใช่มันรอซ้ำฉันเหรอวะ
แล้วก็
รอก่อนนะ ฉันไปปักธูปก่อน
โอ้พี่ทีมชุบฉันเหรอขอบใจนะจ๊ะ
แล้วมันก็โดนไล่เลย
พร้อมจะวิ่งแล้ว
ฉันกำลังจะสวดตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ย
ไปก่อนนะฉันว่ามันจะเอาฉันต่อ
ไม่มันตามไอติม น้องน้องเล่นติม
นะ
ฉันสวด
อ๋อมันเก็บฉันไว้คนสุดท้ายแน่เลยมันจะเก็บสี่ เพราะฉันฆ่าง่ายมันรู้ว่าฉันโง่
มันโดนได้ยังไงอ่ะ
ตายเหรอ อืม
มันไปทางนู้นเหรอ ตามฉันมาไหม มาทางนู้นมันไม่ตามฉัน
พอฉันส่องก่อนนะ
ฉันจะชุบติมแล้วนะ ไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ย
ปิ๊งไปหยิบสิเพื่อน
มีดีคอยมีดีคอย
โอ้ยปิ๊งสวย
มีดีคอยเอ้ามันไปละไปแล้ว
อีปิ๊งสวยแล้วทำไมฉันโอ้ยอีหอยรอดอีเพื่อนเร็ว
โอ้ฉันกลับไปเอาไอติมก่อนนะ มีใครชุบติมยัง โดดได้ไหมเนี่ย อ้าวอยู่นี่กันนี่หว่า
โอ้ มันจะเอาฉันว่า
สวดข้างล่างก่อนล่ะ ยาติมยาอยู่นี่ยาอยู่นี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สู้เขานะเจน รอไว้
เอ้ย อีปิ๊งมันไม่เห็นฉันใช่ไหมเมื่อกี้มันยืนหันหลังอยู่
เอาอีปิ๊งละ ปิ๊งหนีไป อย่ามายุ่งกับกู้
โอ
เออไล่ปิ๊งไป
ปิ๊งเพื่อนทำไมเราทำกับฉันแบบนี้ปิ๊ง อีหอยรอด โอ้ยปิ๊งตายหาแล้ว
ฉันรอเก็บศพไอ้ปิ๊งแล้วกัน
เออเธอว่าจะไปเก็บมันได้ไหมอ่ะฉันว่ามันจะเฝ้านั่นน่ะ
ไม่มันก็ต้องไปเอาแท่นสวดปะ
เออไม่ไม่ไม่ขนาดนี้ฉันว่ามันไม่เอาเส้นสวยแล้วแหละ
หรือไม่ใช่ละ โอ้ยเห็นกูอีก
อุ้ยฉันว่ามันเห็นเธอ
อ้าว
งอมงอมงอม
เธอไปเอามันสิอ้ากระต่าย โอ้โหอ้ายฉันตายแล้วเนี่ยเยอะ
เออพี่จ้าจ้า
เฮ้ยอย่ามาว่าโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันชอบแบบมันชอบเพื่อนแบบเนี้ย
โอ้โห ลาแล้วลาที่
เออฉันจะไม่ทำมั่งดีกว่า โอ้ยเพื่อนปิ๊งเกิดได้เหรอ
ปิงเกิดแล้ว
เยียคำพาเที่ยว
ไม่มีตัวรับแน่เลย หรือไม่มีวะ
หืม
ไม่มีหรอ
ป้าเกียร์ตอบมาแล้วเหมือนป้าเกียร์กำลังจะกลับมา
เขาเจอปิ๊งเพื่อนหรือยัง โอ้ไม่นะ ทิ้งฉันไว้แล้วไปซะ ไม่โดนเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ my god มะม่วง
เดี๋ยวมันยิงอีกนะระวังมันชอบยิงเบิ้ล
เอ้ย สวย
ทำไงฉันจะปามีดได้แม่นๆแบบนี้มั้งนะ
ระวังระวัง
ฉัน
เฮ้ยฉันเกิดแล้วเหรอเนี่ย
ฉันเอ อ ตีมันจบตีมันเลย
โอ้
นั่นแหละ
น่ะมันชอบยิงแบบนี้แหละ เหลือใครมั่งเหลือจีบีซังเหรอ
ใช่ ไอ้ปิ๊งโดนไล่อยู่ ดูแล้วอนาคตฉันไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มันทำเพจใน Facebook มาทำไงวะ
ฮะ ก็สร้างเพจดิ สร้างง่ายมาก
เหรอเหมือนสร้าง ไอของห้องช่อง Facebook ปะ
เธอ ประตูมันจะเกิดไหนวะ
เฮ้ย YouTube ปะ
เฮ้ย ประตูเกิดไหนวะ ไม่เห็นบอกเลย ประตูอยู่ไหน โอ้แล้วกูก็เจ็บป่วยอย่างนี้นะ
I know.
ฉันไม่น่าเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดเลย อยู่ข้างล่างแน่เลยประตู ฉันได้ยินเสียงมาแล้ว โอ้โห อือค่ะ ฉันว่าประตูอยู่แถวแถวนี้แน่เลย ไม่อยู่ เรียบร้อย อือ แย่ชะมัด ไม่ไหว ไม่ไหว
Rank down
แรงดาว
<laughs>
ไม่มีแรงให้ดาว เพราะว่า
นี่คือชะตากรรมของฉันสินะ
นี่คือแต้มฉันเหรอ น่าเกลียดจัง
โอ้ผีอเวจีมาเก็บอเวจีนี่
ไม่ควรนะไม่ควรจะแมทชิ่งแบบนี้แย่มาก
ผีทองทองทองคำขาว ฮะมันต้องมีคนเยอะๆนู่นแหละ
มันไม่ควรจะมาแมทอีอเวจีกับทองแดงไหม มันน่าเกลียดอ่ะ
ยกเลิกแป๊บนึงนะ
อ๋อได้ได้ได้อ่ะน้องออกแล้วเหรอ
อ้าว
เอองั้นห้องก็คงจะหลุดอ่ะ
ไม่ไม่หนูไม่
ไม่เหรอ
โอ้ เล่นไปร้องไห้ไปอ่ะ มาแล้ว น้องจะเล่นไหมเนี่ย
อ้าว
กลับไปเป็นเจนเหรอ กลับไปเป็นเจนก็ได้
ฮะห้องมาแล้วเหรอ
ห้องมาแล้วจ้ะ
ไปเลยพี่กระเทย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฉันอยู่บอล
พี่กระเทยดอก
<laughs> yes พี่กระเทยดอกไม้ โอ้เดี๋ยวเสร็จตานี้เดี๋ยวฉันไปรับบนบานก่อน
ฉันพักได้มันแสบตา